พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
รูปสมมาตร เมื่อพับรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ตามแนวเส้นประ แล้วทั้งสองส่วนทับกันสนิท เส้นประนี้เป็นแกนสมมาตรของรูปสามเหลี่ยม รูปเลขาคณิตบางรูปมีแกนสมมาตรมากกว่า1แกน เช่น เมื่อพับรูปสี่เหลี่ยมนี้ตามแนวเส้นประทีละครั้ง จะได้ทั้งสองส่วนทับกันสนิท รูปสี่เหลี่ยมนี้มีแกนสมมาตร2แกนนะครับ รูปสมมาตรเป็นรูปที่เมื่อพับครึ่งแล้วทำให้แต่ละข้างของรอยพับทับกันสนิท และรอยพับนั้นจะเป็นแกนสมมาตรของรูปนั้น พับกระดาษเป็นครึ่งหนึ่งดังรูปที่1วาดรูปดังรูปที่2ตัดตามรูปที่วาด คลี่ออก และลากเส้นตามรอยพับ จะได้รูปที่3ซึ่งมีเส้นประเป็นแกนสมมาตรนะครับ